Vlog เที่ยวไต้หวัน 4 วัน 3 คืน EP 3 EP นี้อยู่ที่ไทเปจะเทไม่ได้ปะเพราะว่าจะพาไปเดินเที่ยวย่านวัยรุ่นไต้หวันอย่างย่านจงซานย่านนี้จะบอกว่าฮิตไม่แพ้กับซีเหมินติงเลยและที่นี่ใกล้กับที่พักกันมากเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงและร้านที่ตั้งใจว่าถ้ามาแล้วต้องได้กินคือร้านนี้เป็น feel คล้ายบะหมี่อาจงแต่ว่าเครื่องเคียงจัดเต็มมากราคาอยู่ที่160ไต้หวันนอกจากร้านนี้แล้วนะคะตามซอกตามซอยในย่านนี้ก็มีคาเฟ่เยอะแยะมากมายและ feel ดีถ่ายรูปออกมาสวยมากและตอนนี้ร่างกายต้องการของหวานร้าน Slurpee Bean ที่คนไต้หวันต่อคิวยาวมากมันเป็น feel คล้ายถั่วเขียวต้มปั่นนะทุกคนแต่รสชาติไม่ได้แย่นะแต่ต่อไปนะคะไปกันที่เจียงไคเชก Memorial Hall ใครมาไต้หวันก็ต้องมาเช็คอินที่นี่จริงๆเพราะที่นี่เขามีร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกบอกว่าชานมไข่มุกน้ำตาลไหมคืออร่อยมาก
เที่ยวจนเงินหมดแล้วอะทุกคน
ก็เลยมาแวะกดเงินที่รถไฟฟ้าใต้ดินก่อนไปเที่ยวต่อแห่ๆแล้วไงทางขึ้นแบบ oh my god และพิกัดต่อไปนะคะก็อยู่ที่เหราเหอ Night Market เพราะวันนี้มีแผนจะมาดูน้ำพุที่ Rainbow Bridge ที่นี่จะอยู่ใกล้กับตลาด Night Market เลยค่ะให้ลงสถานีซงซานทางออกที่1งานนี้นะคะชื่อว่าไทเป Dancing Water Show จะโชว์ตั้งแต่1ทุ่มถึง3ทุ่มถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะพอโชว์จบก็ต้องรีบพุ่งตัวไปซื้อของฝากกันต่อที่คาฟูย่านไทเป Main Station เพราะพรุ่งนี้ต้องกลับไทยกันแล้วแต่ก่อนกลับมีเรื่องช็อกเลยต้องไปช้อปปิ้งรอดูใน EP ต่อไปติดตามกันไว้ใน Facebook และ YouTube PaiTumRai นะคะ